สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลนุ Used car นะครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่นะว่าตัวนี้นะครับจะเป็นISUZU D-MAX นะครับ 3.0 นะครับตัว Z นะครับตัวนี้เป็น V-Cross นะครับขับ 4นี่สีขาวนะครับตัวนี้ป้ายทะเบียนเป็นเลยนะเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับได้เป็นทะเบียนกรุงเทพแน่นอนนะครับตัวนี้นะโอ้โหลูกค้าได้ไปถือว่าครบเลยแหละนะครับจะขับ2ขับ4นะครับได้หมดนะตัวนี้นะเป็น Isuzu นะครับ V-Cross ปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 779,000 นะครับ นี่ราคา 779 นะครับตัวนี้ เราดู รอบๆคันดีกว่านะครับนี่ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟตัดหมอกนะครับ นี่กระจังหน้านะครับตัวนี้ D-Max ของเขา แค่เป็นเทามันออกเทาเทาเทาเมทัลลิกนะสวยนะครับถือว่าสวยนะครับ V-Cross ตัวนี้นะตัวนี้นะครับแม็กก็ยังใหม่เลยนะครับแม็กจากศูนย์นะครับจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็จะมียางนะครับยางยังใหม่ๆเลยนะครับนี่เราได้ยางใหม่ให้นะครับจัดยางใหม่ให้ลูกค้าเลย นะครับดูนะครับเป็นสีขาวมุกนะรอบๆคันเนี่ยให้ดูสีรอบๆคันนะครับลูกค้า นี่นะครับยางใหม่สีเส้นนะครับสีล้อนะครับมี roll bar นะครับตัวนี้ติดมาจากศูนย์อีซูซุนะครับมีอีซูซุนะครับตาอีซูซุนะ นี่ ครับดูด้านหลัง ป้ายสติกเกอร์ป้ายจากศูนย์ครบหมดทุกอย่างนะครับนี่ เรารับประกันนะรถเรานะครับไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับเรารับประกันตัวเครื่องเกียร์ด้วยนะครับนี่นะครับสติกเกอร์ยังไม่ลอกนะครับยางใหม่เราใส่ให้ลูกค้าใหม่สีเส้นเลยนะครับ นี่ สวยๆนะครับติดเสานิดนึง อย่างสวยนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูทางด้านภายในกันดีกว่านะครับ ทางด้านภายในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับกุญแจรีโมทนะครับมีกุญแจสำรองกุญแจอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวว่าภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลตัดได้ส้ม ออกส้มๆนะครับได้เนี่ยไม่ใช่แดงนะออกส้มๆเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ ครบๆหล่อๆไปนะครับ ตัวหมุนนะครับปรับสีนะก็จะเป็นแบบตัวหมุนแล้วนะไม่ใช่เป็นเกียร์แบบเมื่อก่อนสมัยก่อนแล้วนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะขับนุ่มๆสบายนะครับตัวนี้มีสัญลักษณ์ V-Cross ให้ด้วยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะครับตัดด้วยด้ายแดงมันจะออกส้มๆนะลูกค้าไม่ใช่สีแดงนะได้อะนะครับเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กัน เป็นปุ่ม push start นะลูกค้าเห็นไหมเนี่ยเป็น push start นะครับนี่มีจอมาให้แล้ว นะครับ ผมขอขึ้นนิดนึง โอเค เลขไมล์มันจะขึ้นตอนเราปิดประตูนะ เดี๋ยวเราสตาร์ทก่อน นี่สตาร์ทแล้วเปิดแอร์ ขอเปิดแอร์หน่อย โอเคแอร์นี้เป็นระบบทั้งแบบว่า manual แล้วก็ auto นะลูกค้าปรับเป็น auto ได้นะปึ๊บนี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำความเย็นเอง ครับตัวนี้ไมล์136,121 กิโลเมตรนะครับอันนี้ไมล์แท้นะครับไม่มีการกอนะครับเราเน้นขายไมล์แท้อยู่แล้วนะครับไมล์200,000เราก็มีนะครับเราไม่มีการมากอไมล์หลอกลูกค้าแน่นอนนะครับเก๊กกลางนะครับเก็บของครับด้านหลังนี่นั่งกว้างๆสบายนะครับเหมือนรถเก๋งเลย แต่กว้างกว่าหน่อยนะครับนี่ ภายในก็จะออกเป็นสีดำนะครับเราจะเน้นเป็นโทนดำหมดเลยนะครับหลังคาก็ดำเห็นไหมมืดนิดนึงนะครับลูกค้านี่ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะมาได้เลยนะครับมาชมรถก่อนได้นะครับไม่ชอบไม่ว่ามาทดลองขับดูก่อนได้นะของเราให้ลูกค้าทดลองขับได้ทุกคันนะไม่มีกั๊กไม่มี ไอ้นี่แน่นอนนะครับลูกค้าไม่ชอบไม่เป็นไรมาดูมาทดลองขับได้แน่นอนนะครับ เผื่อวันข้างหน้าเราอาจได้เป็นลูกค้ากันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ISUZU D-MAX นะครับ 3.0 Z นะครับ Low V-Cross ขับ4นะครับเกียร์ออโต้นะปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 779,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้ามาได้เลยฟรีดาวน์นะครับตัวนี้นี่ ฟรีดาวน์นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ